เด็ดเด็ดปูตะวันตามไปนอนกับกูถึงห้องมันว่าต้องร้อย มันว่าโอ้เห็นกูยิ้มแย้มมันว่าต้องร้อย ไปตึงนอนนอนตึงมันกำไก่กูตึงมันตามกำตามเปลือมันว่าปีกาปียังไม่ตัดไส้ดื้อที่คะ เล็กกันก็ก็เป็นนั้นว่า จัดนัก ถ้ากูหลังใกล้เล็กนี่กูยอมรับ เมียรอปีตายองเลยก้องใกล้เอียดมันไม่ได้แรงออกมันจึงว่า มันด่ากูมันว่าคืนนี้เป็นคืนตัดตัดสินเลย ปีโต้ทำเพื่อก็ได้ไงฉันเอ่ยปากว่าพ่อไอ้ฉันให้ปัญหากูทำเป็ดหน้าที่แต่ยังไม่ใช่เลยไม่ร้องไม่ดัง มึงทำเพื่อทำทำกูบีบคอเมียว่าพ่อแล้วได้ปัญหากู แหมมันทำว่าบีบคอเลย ไม่ไหวก็ไปนะกูจึงหวนก็ก้องกูเจิบ หวนมาเอียดแรงไม่ค่อย หัวดำเหมือนดวง ก้อยมึงโอ้แกเป็นวังเลยก้อยกู คิงพนำบัตรเตือนติดในป่าเออป่าทองบ่อกบ บริการให้เจ้าไม่โครถดันรถ นิดอย่างกี่กันมามาพิมพ์นกกูนี่ แค่พิมพ์ไปน้อยเช็คได้เกษตรกูเลย กูไปนั่งทุกวันนะโรงเรียนเกษตรทุกวีเลย เห็นนั่งกันได้ว่าเล็กทุกวัน เจนนั่งเปล่านะกูนั่งตรวจสอบกันนั่น กูนั่งเล่นตรวจสอบก่อนเหรอเป็นไงอ่ะ อ่าเป็นไงแมคโครเป็นไงพวงไม่ยกอ่ะ ผ่อนแล้วนี่หว่าเดินก่อนทำไมไม่ยกพวงอ่ะ เออเอามันจักหยอดสิ มันอาจจะเปิดก็ได้โอเคเออมีอะไรโทรหานะโทรหานายหัวด้วยโอเคโอเคไอ้ลูกน้องพม่าที่แปดสิบห้าคนนะมันทำงานไม่ดีส่งกลับไปเลย โอเคโอเคแค่นี้มีอะไรบอกเฮียนะเร่งกับเคยเร่งแต่กูนะ มันไม่ดีว่าตั้งเด็กนึกว่ากูอย่างเบี้ย ผ่านเออนึกว่ากูอย่างเบี้ยเลยเด็กกัน กูนั่งเล่นตรวจสอบอาจะบุกว่าอีเจ้าอันว่าเก่งบ้าตรวจสอบคนนั้นว่าไม่มดเบ็ดเลยฮะจะมุ่งเนี่ยมดเบ็ดไปเลยปลอกเปล่า ว้าว นึกไม่ได้นะจีเปอร์นี่ก็ไม่เกี่ยวกับนี่ก็เราว่าไม่เกี่ยว อายุมันจะเป็นเป็นอุปสรรคตีอย่าไม่ก็เราไม่อยู่ที่ความสามารถนี่
โชคดีที่สุด ที่น้องมีพวกพี่ทั้งสามคน ถ้าน้องอยู่คนเดียวคงจะลำบากแน่ ต้องหางานเงินช่วยแม่ต้องมาหาผักไปขาย พี่ทองนี่เป็นคนที่น่ารักมาก พี่ทองทำได้ทุกอย่างเพื่อน้อง เมื่อวันนั้นวันที่ฝนตกหนักน้องตากผ้าไว้ที่ราว พี่ทองก็ยังไปเก็บผ้าให้กับน้อง ในขณะที่ฝนกำลังตกหนัก แต่ว่าตากฝนหาแดดเขาว่าส่วนมากจะป่วยนะพี่ พี่ทองไม่ป่วยไข้เลยจ้า
ที่ตายกันแล้ว เฮ้
พี่ทองไม่สบายเลยจ้ะ
ครับ
พี่ทองเอาไปกลางฝนทำไม
เบอร์เตอร์ พี่ต้องไปเก็บป้ายน้องไปได้ไหม ครัวน้องจะไม่มีสบายใจ นั่นไงพี่ต้องจะไม่ได้เลขความช่วยกันมาบ้างน้อง พี่ต้องทำได้ตั้งเป้เปิดเตอร์นี้
แต่จ้า
ครับ
ทำไมพี่ทองมีเลือดจ้า
ก็วันนั้นในวันที่ไปเก็บป้ายน้องเลย ลมพัดลมหัวดวน ปัดกิ่งยางหักไส้หัวปีหัวเอกต้องเก็บต้องไล่เข้ม
โถน่าสงสาร
ไอ้ยัดแมนไม่ตายกูไม่ดังกว่าป้า เราว่าเอกไปย่อยโต เวอร์ร้อยงั้นมันว่าโตน่าสงสารมันจำย่อกูที่ คนเราเนี้ยได้มือปกไว้แต่ไม่ตายก็ไม่ดีแกว่าป้า เฮ้
ไม่ได้ไปหยอกเขา
เอ็มจบจันทรีมีเมียแล้วจื่อนายมิง แต่งใต้ห้องแต่เหลาเปรต พี่เป้ มันก็เหมือนกูแหละแหละใจ แก๊งตาได้กัน คอยไอ้โต้น มันว่าไปกรุงเทพก่อนก่อนเห็นไหมแกไม่ใจได้ลบหลายวันไปอยู่กรุงเทพ มึงลงไอ้โต้มันจะลงไม่ตังเรียกอารถแต่ตังกูยังลุย เห็นไหมครับไอ้ตีกูไม่ครับมันกูไม่รถลบ อ๋อ ไม่รถลบเออจอยแกไม่รถลบมึงก็รู้แล้วเจอว่ากูนี่จบจันทีหันเออจบปอที่คนมันกวน แต่จบปอที่แล้วแกเรียกกับไม่รถลบโบไม่เคยไปกรุงเทพมันมารู้เลยแม่มรถเที่ยวกรุงเทพก็มีแต่รถพอหนึ่งกับรถพอสองเพียเด้อ เอาลูกเอา จอยแม่กูจบปอที่แล้วกูเรื่องไรแค่รถพอหนึ่งไอ้ช่วยว่านกูละ <laughs> ไม่เคกูเคทำไร แล้วมึงในรถรถร้อยครับรถควาย ไปเจอตัวรถไฟเจอตัวรถไฟเออไปเจอตัวรถไฟกูตามได้ใกล้ตัวว่าเห็นนี่ไม่ทราบว่ารถไฟนี่มีกี่ชั้นเด็กว่ามีชั้นหนึ่งถึงชั้นสามมึงขึ้นเลยมึงขึ้นเรือกูยืนหนึ่งปักนะกูจบชั้นสี่ละ แต่ตำพลือได้กลับบ้านกูเจอตัวลังคา หนังไก่อดมาตั้งแต่เพชรบุรีนู้นปล่อยแรงละ ลำการกลั้นกว่าป้า ตุกชิงทำใจไรก็ต้มเหลือเป็นเออแต่แต่ว่ากูเหลืองๆแกกูเกลียดนักนะไอ้ตัวนี่ฮอกกีตายห้อง ฮอกกระใจดูนะเผื่อนกุ้งพวกเองนี่มันสนุกสนานมั่มพออยากเครียดนี่ระบบเราทำให้คลายเครียดเอาแต่กูชอบครับร้อยชาวเมืองเมืองนี้กันนี่ กูแรงกันได้เป็นจริงไอ้นี่เรื่องก็ต้มแปลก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 แล้วขี้โลกเผื่อนกูเครียดกูตุบยันกัน กูไม่เตะตำรวจโตว่าดิไอ้ต้องไปบ้านเราตัว หันเออไปบ้านเราตัวดูก็ไปกันเลยหมดนะว่าได้ดูเจ้ายังว่าที่บ้านวะ ไอ้ไรก็ได้ดูเจ้า เนี่ยมึงปล่อยกูโย่เฉยก็กูไม่ใจก็เห็นตัวจริงได้ดูเจ้ากูตื้อว่ามันจัดล้านปีมันจะมีแล้วจะมีไหมมีนะหันเออไปถึงไอ้โต้จีไอ้โต้ว่ามึงยืนข้างหลังนั่นเดี๋ยวกูขึ้นไปชี้ไอ้เล่ปลาบึนวะไอ้โต้ว่าเดยดูเจ้า จอยมันจีว่าได้ก่อนเลยดีเดยดูโจ้ทำไรเปรตเปรตเปห่อไม้กูกันคนลอกไอ้กูลอกเปื่อ นั่นเออกูกันว่าคุณลอกอยากอยากกูมาพลำ ถูกจริง ไม่ลาไปโต้เรื่องเกี้ยกเปื่อนลาบแล้ววันก่อนทิ้งแล้ว คนนัดกันในบาวันมันก็ออกแข็งกูก็ออกแข็ง ไอ้บาวันว่าเอาไม้นัดมาพบกันติดจ้าลากลางตะดนวะเรามานั่งออกกันสักวันนัดออกเออนัดออกกันสักวัน กูพอถึงเวลาวันเตียงแต่ไปตามนัดมันมาไม่มันจะลาดว่ากูอ่ะมันไม่มา เดี๋ยวใจไม่มานัดแล้วว่ามันนัดออกกันละอ่อนเออ แพ้เลยกู <laughs> นัดได้มาออกกันเออรำคาญนี่ตายเองละไอ้ตุกจริงเตรียมย้อนลำบากมั่งพอปัญหาบ้านเมืองมันลำบากครับสัตว์ป่าเลือดสกิดสกุยไม่ไกลได้เออพอได้ดูได้แลสมัยนี้ประชาชนก็ตื้อว่ากล้องแต่จะกินนี่มันไม่ไกลมีแต่นี่ฮะกันมั่ววุ่นวายไม่ว่าจะเป็นเล่นเป็นลิ้นไม่ว่าจะเป็นหมุดจังเป็นกางหายากสมัยนี้มันหายากบ้านเราครับต้นไม้ก็เมื่อในปลูกว่างได้กินลูกว่างได้เป็นพ้นว่างได้ผึ่งเราเมาเมื่อพอกินได้ว่าเจ็ดแปดปีเก้าปีสิบปีแต่เวลาก่อนวีเดียวปล่องวีเดียวปล่องห้านาทีลมห้านาทีลม นับวันถ้ามีคนคนมากว่าคุณปรุกรับรองได้ว่าบ้านเมืองของเราต้องร้อนไม่แต่หยบหรือจริงสัตว์ป่านี่มันน่าอยากเออ สัตว์ป่าเมืองไทยอะไรแกที่มันน่าไม่ไกลได้หวยโป้ไม่ไกลมีโอ้ยโตอายุเป็ดที่เป็ดอย่างก้มขึ้นเด็ก เด็กที่บอกมึงแหละแกโอ้ยโตก้มขึ้น โป้มึงโตเออติดร่างแล้วติดเพื่อตานายแข็งแรงมาติดมั้ย ตานายแข็งดูโป้ควง ขึ้นศาลเดี๋ยวโป้ก้มขึ้นจริงไหมก้มขึ้นจริงแต่ว่าไม่ติด ถึงศาลถามว่าว่าไงคุณข่มขืนก็จริงไหมอายุแปดสิบแปดแต่ข่มขืนเด็กโป้ว่าไม่ครับผมทำไม่รอดหรอกครับแก่แล้ว ทนายว่าไม่จริงครับ จะโจทย์หรือว่าจำเลยจำเลยไม่มีส่วนผิดไม่ได้ข่มขืนเด็กครับทนายช่วยโปกูหลุดซิปจากไก่ออกมาเวเลย ดูไก่สิครับไก่เหี่ยวขนาดนี้จะข่มขืนเด็กได้ไงทนายแรงปือช่วยไก่ปือทีนี้มันรูดปือหยองปือเย้าปือโปไหวมึงอย่าเย้านักแรงกินเชี่ยรูปคดี ใช่มันจ้องขึ้นเลย ตึงแกกำลังจ้องแล้วปะนั้น บ้าไปได้ แค่จัดปรีดโย รุ่นโปมันเพราะนั้นกูจีบเด็กกูจีบเปอร์ อันไหนไรเนี่ยเปล่าปองปองน้ำบัตรแบบนั้น น้ำบัตรจังกล้วยเสื้อใบไม่ น้ำบัตรเสื้อใบเลยเสื้อใบเลยทำน้ำบัตรทำไม เอามาแต่น้อยของมึงของกูน้ำบัตรกูทำเองกูพิมพ์มาเลย
เสื้อใบรักพี่น้อง
เออ เสื้อใบรักพี่น้องแต่เสื้อทองไม่เคยรักลูก ซอยเสื้อทอง มันเสื้อใบเออเสื้อใบเสื้อเป็นเลย คนมันเราก็ขี้อยากเชื่อเป็น มันนั่งอยู่กับเชื่อพง มันเชื่อพงเออเชื่อเป็นนะพวกบ้านเรา เชื่อพงน้อยรันซ้อม หันเชื่อว่าเตื้อเชื่อ เห็นรถกูตายไปไม่กรอบ ว่าเตื้อนี่ไม่ใจเชื่อ อุ้มเบื่อจมรถร้านเสื้อพงรอยไม่เจ็ดหาย ไม่เจ็ดหายเออรถเครื่องกูเจ้เดือนเนี่ย ไปว่ายังไม่เจ็ดตี ไม่ใช่กับรุ่นครับมาเลยรุ่นเปลี่ยนเริ่มแกผ่านมาแล้ว เราลบกันใช้ชอบตอนนี้ ถึงเราจะประกอบตุกตั้งตัวไว้อันนี้ บากันกันเนี่ยมึงกันจริง เออเดี๋ยวร้อยเป็น ร้านเสื้อพงมันซ่อมรถซ่อมร้อยอัน ซ่อมดีเลยยอดทองซ่อมดีผมยอมรับ กูปาดรอไปปาก็ลอมหลวงปาเซ็ตแค่กลับมาถึงบ้านกำเล่ก็เลยผมจำใจไหมทีเออ เออมารู้ไม่รู้รุมเพลกพลู จะไปเดินไกวให้มึงกินเลย เวลาบิดไปหน้าต่อยหลังรถกู จอยไม่รู้ไกวจะไปเดินปรือ รถเครื่องเออ ยังบิดได้กี่หนโอ้ไม่จริงพอปล่อยเดินหน้า ซ่อมดีเออร้านเสื้อพุ่งกูไปซ่อมเลย ป้าไปควานห้องเครื่องควานเซ็ตเครถมาถึงบ้านเสื้อพุ่งโตว่าเมาเครื่องกันเลยรู้อยู่ที่ร้านเลย โบยใจไอ้โกนี่ มันชอบโม้เลยแก้วครับไอ้ตองคนนึงหนังวงเล่าแล้วก็โบเปื่อนว่าเขาใกล้เติบ เต้ากันเดี๋ยวต้องเคยมึงอ๋อจัมโบ้แล้วจัมโบ้แล้วไปเหี่ยวในห้องน้ำบ้านเจ้าปับพอจักเคยออกตึ้งปลาดมึงคิดแล้วมึงจักเคยโอ้จิงจกจิงจกเอ็นเคยคุมตัก รอยหอดซัดแต่มันได้ในไรแต่ยังว่ามันมันตักเพลเลย กูเหมือนในไปเหี่ยวกลางคลอง เหี่ยวกลางคลองพอจักเคยตึงปลาจอนตัวลูเห็นใกล้กูบวนบุ๋ยตึงตัก ของมึงไงว่าจอนตัวโลเห็นปลาจอนมันตักมันนึกว่าเดือนมันอีกินแม่ คนเปรตได้ใกล้เต่าเดือน แต่กูจริงไม่รู้ใจเกลืองใกล้เอียดนี่อาภัพ อันใดเด็กคนบัวดอย
อะไรก็ฮิปโปมันไม่ไกลมี หันเออฮิปโปนี่มันเป็นสัตว์ที่หายากมาหายาก ไอ้ร้อยฮิปโปมันจักรีดยางกันนะ โอ้ฮิปโปกูไปโรงพยาบาลมาโรตีมัน แกกูแต่งอะไรล่ะ มันแรงเรื่องไอ้ไรมันแต่พูดบ้าเปอ แต่ตุกจริง บ้าตั้งเป็น ตับใจเลยอยู่ที่เขาไปไอ้โต้นี่มันคนไม่ใจไกลบายแต่ด้วยกันแต่กูยอมรับไอ้โต้มรู้ไล่อย่างจริง
นายโถ
พระเจ้าค่ะ
ที่นี่ภาคใต้ก็เราเป็นเมืองด้ามขวาน
นั่นไม่เป็นเมืองดำควัน บ้านเมืองเราเป็นเมืองติดสบาย สิบสี่จังหวัดปากใต้มั่มพอรู้ไหมถ้าไม่มีจังหวัดกระบี่จังหวัดเดียวบ้านเมืองอื่นไม่ได้เกิด
ทำไม
จังหวัดกระบี่เป็นเมืองพ่อเมืองแม่ มันเมืองพ่อเมืองแม่เปลือคุยลายกว้างว่ากระบี่นี่มีตั้งเมืองคนยิงตั้งเมืองคนชายอันเออเมืองคนยิงตีน้อยเขาพนมอ๋อ เมืองคนชายปลายพระยาอ๋อ แล้วเขาได้กันไหมไอ้เขาป่าดมกับปลายพระยาอันได้กันนะ ได้กันแค่น้อยไปได้กันตีเอาลึกอ๋อ ได้กันเสร็จเดินมาล้างเนื้อกล้องนี่ <laughs> เดินกันนะ ได้กันนะตัวนะได้กัน อันเออร้อยจังหวัดกระบี่โตรู้ตั้งปี ทีนี้กูอยากสาเป็นโตวัดตีมาตีไป ก้องลำตับตีมาตีไปก้องอำเภอลำตับเคยเลยดนดนดน ไม่ใจดน กูแรงตีมาตีไปที่เขาได้เรียกอำเภอลำตับพี่น้องเจ้าลำตับแควนแควนน้องเดียวมากเพราะฉะนั้นอัดวีซีดีเราต้องเล่าประวัติลำตับให้ได้กว้างมึงรู้ไหมประวัติลำตับคุณลายกว้างประวัติลำตับ มันเป็นยังไงนายโถคือที่ก็ได้เรียกลำตับจะไม่งั้นมีคอมมิวนิสต์มาตั้งทัพอยู่แล้วก็มีทหารมาตั้งอยู่ทัพหนึ่งกัน วันนั้นทหารออกไปเที่ยวลาดตระเวนไปพบยาดองเมา อันนี้เวลาก้าวกลับไปก้าวออกไอ้ทัพของคอม จอยลำตับนะ ลำตับเออลำตับเพื่อน ตกจริงกูแหละแปลกๆพี่เออเพราะฉะนั้นมึงรู้ประวัติรู้เป็น ที่ดีอยากจะทราบที่โตว่าใจที่ก็ได้เรียกจังหวัดกระบี่ ใจที่ก็ได้เรียกกระบี่เนี่ยเราเด็กๆได้ควังพี่น้องที่มากันทุกคนคืนนี้ ใจก็เรียกกระบี่เรื่องราวมันมาจากนั่งจีนใจอิ๋วดู มาแล้วจะไม่จุนอคงดู กระบี่กันเออ จุนอคงเออจุนอคงแต่ว่า ไปเรียนวิชาอยู่กับปรา ไอ้เลยปราจังน้ำยางกัน ปราร้อยก็ปรา จังน้ำยางกัน ปลาร้อยก็แก้วก็อยากปลาจังตั้งๆไม่เหรอ เออน่าว่าปะนั้น
บายใจกูเลยไม่ปลื้มเราบายใจอยู่แล้วเกลียดกูแต่ เอองั้นเออไอ้ตองก็นิดเป้ใจครับก้อย แต่ทุกวันหัวรุงไปหนังหน้ากระเทศไปคว้าวปอมมึง ไปนั่งใจเรียนก็ไม่เรียนไปเลยก้าอ่อนกูเลยเพื่อน หนังหน้ากระเทศนั่นดีว่าหนังที่วัดมึง หนังหน้ากระเทศนั่นพอได้เล่เลยก้าอ่อนเขาเขา ภูมิชอบเลยก้าอ่อนมัน เลยก้าอ่อนไม่ต้องไปหน้ากระเทศ ไปลาตัวลุงลุยก้าอ่อนมังวัวตื้อมังขี้มินมัง แต่งใต้ห้องเปรตๆเล่งมีเกียรติ ไอ้โตเออ คนตีเลยบาเด็ก กูบาเด็กกันดีว่าโปมึงจะไปด่าปูก็ทำไมอะเกลียด แม่โป
แหมโอ้ยไม่เห็นจะนานหล่อขึ้นเป็นกองเลย ไม่รู้กองไปอย่างกี้ได้ต่อบ้ากัน แค่กูกันเปรตกูโลกเป็นกองไม่มา ล่อขี้แตงแมวเลยกูจริง ไอ้กว่าป้ามึง วนเหมือนเดิมเดิมเป็น เราตังยังไม่ตึงแสนและตำปลือละโตไม่ต้องกลัวของกูยังซ่องกูด อยู่ไหนละเด่นธนาคารเออกูดหนึ่งอยู่วัดกูดหนึ่งอยู่บนหิ้ง เนี่ยไอ้ทำบุญนะต่อเดือนทิพย์ดี กูจัดกูดผ่านเลยกับกูหยัดแม่ ผมเล่นเรื่องกูดูก บ้านี่คนมาไอ้พี่ตัวนี้ อันมันคนที่แล้ว เล็กทำไมอยู่บ้านเรากูไอ้โตเป็นซื้อตีหนังเออไม้แก้พอได้หนังมั่งคุณมาบ้านยืนไม่ตีหนังเลยไปร้านกูนี่เจอไว้ตังไปสามพัน แล้วมาถึงบ้านใจที่ยี่สิบใจยี่สิบเออตังเลือกหลักๆอย่ามาได้มาไม่ตีหนังได้ตีหนังพี่ได้ได้ป้าหน่าไม่นะ ไปเจอตีหนังมึงไปเอาปลือป้าหน่าไม่กูอยากมันโตกว่าตาแก้วจูกุ้ยจุดตรงที่ แม่งจูกว่าตัวไม่ใจจูกุ้ย เออแต่ตำปื้อกูมัวเม็ดเลยนี่แหละคนกันบ้าบ้าอะไรกันเจอกูเลย บ้าเป็น จริงเห็นแมวล้วนคนจริงแล้วไปอยู่คนที่บ้านคนลูกตีคุณไปเลยกันตับหมู่บ้านจริงแล้วจอย ป้าลูกป้าเมียแม่ยายน้องเมียนุ่นก็นั่นบอกเออโปตามันไปทำธุรกิจไว้จุมพรไปตู้ไปมอรถตุกป้ามาหมดจอยป้ามาซัก กินวัดเด็กกลองป้าโต้เปิ้นป้าเมียมังป้าลูกมังก็เก็บจากป้ากันเยอะอยู่นั่นแล้วป้ามาตักกว่าป้าตักหน้าบ้านกินเลย แกเป็นน้อยโตกูไม่เกี่ยวคุณได้ยินเขาลือ เขาก้าวทุกคนทำนายแต่วันสามปีดวงอาทิตย์ดับไปจากโลกไม่เก็บจากตากันเดี๋ยวจากป้ากันมาไม่คุยใจใจกับเลย ดวงอาทิตย์ดับไปกูจ้ากลัวกูเลยเกี่ยวกระดบ้าบ้า จริงเกลียดกว่าป้า ไอ้โถนี่มันแปลกคนมันแปลกกว่าใจ มันแปลกเราจอบโบยิ่งมันไม่จอบไอ้โตแล้วกินได้เป้แต่เจ๊แต่ใหญ่ได้กินผิด กินแต่เป้ กูรำคาญไอ้โถไก่แก้วมันไม่ร่วมมือกับเราเลยยอดทองครับ กูจีบผู้หญิงมันห้าม เรื่องอะไรของมันไม่รู้เรื่องแต่ใหญ่ไรมัน กูจะไล่มันไปดีไหมยิงไอ้ปนกว่าป้าคนบ้าโต คนเมื่อไหร่โตนี่ยิงไอ้ปนต่ำใจมันไปตายโอ่งน้อยกว่าป้าดิเอาคนมันกูแต่ใจมึงยิงเปลือกกูมาตาย ไอ้ต้องอย่าลืมนะว่าคนมันกูนะพี่น้องกูอยู่ตัวพี่น้องมึงนี่เฮ้ จริงกูไม่ได้แต่อยู่ว่าใจไหม แต่โบจูยิกตอนเดียวใจกูไปอยู่ภูเก็ต อยู่กับใครไม่อยู่ที่พ่อลุงกูนะ เจอเพื่อพ่อลุงจูเจอไว้ พออยากลุงไว้ลุงไว้แกเป็นหมอพ่อลุงกู อยู่ภูเก็ตเออตับร้อยไปควานเจอดินคักดีมันแล้ว เคยบอกตุลาตัดบอกบอกเพื่อตุลาตัดว่าภูเก็ตตอนนี้ระวังเป็นดินไหว ไม่ใช่เป็นดินลุงกู คนเราก็จะพิษเบอร์นี่ เป็นดินไหวนี่เบอร์ ไม่ใช่ดินพอลุงจูไอ้โตเออเป็นดินมันดีไว้มึงเข้าใจไหม วันนี้อิมาลิ มาลิลูกสาวของยายผันหน้าตาสวยยอดทองนุ่งสั้นจูเลยไต้หัวเพ้อร้อย มันนัดว่าจะมาหาข้าแต่วันนี้ยังไม่เห็นโผล่เลยคุณใจร้อนอย่าเก็บน้องอย่าเก็บ อย่าเก็บกินก็ร้อยมันปากเก็บ เราเป็นคนเราเป็นคนไม่ต้องกลัวคนเรา เดี๋ยวถ้ามันไม่มาบุกกันไปตึงเล่นมันเลยกล้าแม่มัน
แก้วจอกว่าเตกออกก็เรียกไอ้เบือง ไอ้เบืองเอ๋ย มันก็กูอยากไอ้เบือง บอกแม่มึงกันเวลาเดินหน้าบ้านนั้นใช้เกลือไข่หน้าหน้าอิดไอ้เบืองเนี่ยแต่งตีนเนาะ ว่าได้เป้ก็เปิด จริงโลยไตไปแกรู้เอาไม้กูแต่งงานตัว
ไปกับน้องเจ้านี่กูจบไปตื้ออยู่กันได้ไหมนี่ก็
แต่อยู่กันในใบไอ้โต้นี่กูไม่พาหยัดแม่เกี้ยก เคยไอ้โต้เกี้ยกอีตายกูไม่กบเลย มันออกได้เหลืองแต่ว่าวันนั้นมึงว่ากูไปนั่งกล่าวอีตัดผมปักพวกกันเสียห้าคน ห้าคนไปนั่งกล่าวอีตัดผมตีรันตัดผมไอ้โต้ไปคนลั่งเปือนได้ตัดโกนเปือนเลยใช่ไปออกเลยไปออกโบเราเลย ไปแต่ต้องว่าโบทูไปเลยตอนนู้นวะมันเราก็ได้หูเรื่องตัวเดียวยาวแต่ต้นมากวะ แม่มพอเขาไปเม็ดไอ้โต้คิดนายจังตัดให้กูก่อนตัดให้กูก่อนวะ เห็นวันนั้นลบมาว่ารกมา เพื่อตู้วันนั้นนั้นกูตื้อว่าออกพิษลาด ช่วยไปถึงกูใจเป็นเดิมนะ หัวไปเลยแต่วันเรารถจนไตก็จ้องจบ แต่ใจไม่ได้ตัดตัดกับเลยนายจังไปเลยแต่กัน แม่มีรุ่นเองก็ไม่ไหวกู ออกลาดากับมันดีมันพิษลาด คือ
จัดเปรต อันมึงว่ากูได้กับวัวละเจ๊ มึงว่ากูได้กับวัวใช่ไหม ก็เราพูดเรื่องระวังปากบ้างเลย คนกำลังว่ากลอนสะเลสะลวยมึงอย่ามาแต่ตาเสียให้ตัวกูไม่จบจริง เรามาโยกับกว่าใจนี่ต้องพึงประกาศใช่
แน่นอนที่สุด ไอ้แก้วยอดทอง วันนี้ทั้งสามคน ที่อยู่ในสถานที่ตรงนี้ กูเองมีเรื่องราวไม่สบายใจเลยวะ
ในมันสบายกว่าใจมันสบายใจเลยเวอร์โบยิ่งกับเราได้เหล้ากับเราได้กินข้าวกันเรายังกินเออหลักตีนุกๆเราเด็กกับเราได้ต่อยเออ เรามาเตะกันได้กับพวกเรานักเลงคนนักเลงเดินหน้ามาเดินหน้าไม่เตะหรอกเลย เพราะตื้อว่าเราเป็นคนที่มีอิทธิพลอะไร คนมีอันตะพนไม่ปรากฏได้หรอพอแล้วกัน ยังอิทธิพลเนี่ยมันตะพนอยู่แล้ว คนกันโบโบเปิด ตีกว่าป้า
มึงรู้หรือเปล่ายอดทองว่าตอนนี้เงินทองมันเริ่มร่อยหรอกันแล้ว
เฮ้ย
เงินทองนี่มันเริ่มหมด
ไม่เงินทองมันหมดตั้งแต่วันมา แต่นายกเงินตึนนั่นนะ ลูกเปรตได้ได้ทองกัน แต่เดินทองไม่ปักปึกอะไรกูเบ็ดเลยเจอลูก
คือฉันหมายถึงเงินทองที่พามาใช้จ่ายกันไงไอ้ทอง
โอ้ นี่วันนี้เบียร์ไม่ขายจากแล้ว
ไม่มีแล้วเว้ย
ก็กาบ้านเช้าเดือนนี้ตั้มเปรี้ย กาบ้านเช้าเดือนนี้กับลิ้น มึงว่ามึงว่ามึงโบสูโบนักเลงอ่ะกว่าเลย
แต่มึงอย่าลืมว่ากูคือราชโอรสเด็จพ่อ ใครจะมีมากล้าราวีหรือใครจะมาต่อแยกับกูมันไม่มี กูยิ่งใหญ่ในสังคมนี้
ใช่พวกเราไม่ปักรัดเตมากันตั้งเป็นนี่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  ควาใจมึงโรมาแก แกใจเร็วตากันแกใจเร็วแต่ว่าแกป้ามาไม่รู้กี่ล้าน จริง ตามแล้วยังตามได้แล้ว นกลุงจบตั้งเต้นเราอยู่จริงนี่ได้กินปลื้อแก นกลุงจบจากเต้นก็ต้องจับตั้งเต้นเลยใช่ไหม คนเราดีแบบนี้ใช้โซล่าใช้เป็นสิ่งเหลืองฟังเลยเนี่ย โยกว่าใจว่าใจแกชอบผู้หญิงใช่ไหมใช่ไหม มึงกำบากอะไร เอออย่าจีบเดินหน้าอย่าแม่เครียดกูกว่าป้าคนเราตาล่อล่อจีบยิ่งมาปลื้มมานะแต่คนหญิงไม่ล่อคนโรโรไปจีบยิ่งนี่กูเครียด